ทุกคนค่ะดูสิ ก่อนออกจากบ้าน จูนลวกหอยเชอรี่ไว้ค่ะ จูนว่าจะกินแล้วก็นึ่งข้าวไว้ แต่กลับมาเที่ยงคืนค่ะทุกคนค่ะ เลยมายืนกินค่ะ <laughs> อยู่ในห้องครัว อยู่คนเดียวปลาร้านี่แหละค่ะทุกคน ถ้าวันไหนจูนไม่อัดคลิปเนาะจูนจะกินอะไรง่ายๆค่ะมะเขือ เรียวค่ะ เรียวเรียวไข่ก็มีค่ะ ไข่ต้มอันนี้น้ำยาที่จูนทำไปค่ะ น้ำยาปลากระป๋อง เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวไปนั่งส้มงัว วันนี้จูนไปซูเปอร์มาร์เก็ตจูนไปซื้อเนื้อน่องลายมา เนื้อวัว เนี่ย ถ้าจูนไม่อัดคลิปทุกคนจูนจะกินง่ายๆมาก หมายถึงว่า ไม่ต้องจัดแจงอะไรมาก มีข้าวมีปลาร้าแค่นั้นค่ะ แต่เวลาเราทำคลิปเนาะจูนถึงบอกว่า เวลาจูนทำคลิป จูนจะกินแบบใหญ่ๆแค่นั้นแค่มื้อเดียวอร่อยมากปลาแดกตอนปลาร้าตอนสมัยตอนเด็กๆ เชื่อว่าถ้ากินอะไรที่เป็นของแฝดจะได้ลูกแฝด <laughs> จูนไม่มีสิทธิ์แล้วค่ะ ปีที่แล้วก็เสียเงินไปเยอะทำลูกไม่ได้ลูก เนี่ยจูนเตรียมของไว้หมดนะทุกคน ผักบุ้งลวกในห้องครัวในบ้านก็มีที่ให้นั่งกินค่ะ เพิ่งกลับเข้าบ้านมา ออกไปนั่งดื่มลวกเรียบร้อย คือจูนเตรียมเรียบร้อยค่ะพริกนี่เอามาจากเมืองไทย ยังอยู่ได้นานค่ะ เผ็ดมาก กินแบบนี้ก็อร่อยนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ ขอไปนั่งก่อน <laughs> อยู่คนเดียว กินง่ายๆ ทั้งบ้านมีแต่เราคนเดียว เหมือ กินเอาตาเอาอะไรออกเรียบร้อยค่ะ หนึ่งแพ็คเลย แซ่บ <laughs> เรียวมาก เดี๋ยวไปนั่งก่อนค่ะ เดี๋ยวจูนไปนั่งที่โต๊ะค่ะ <laughs> มาต่อค่ะทุกคน ไม่ได้จัดโต๊ะไม่ได้อะไรค่ะ นี่ค่ะ ไข่ต้ม ย้ายมาจากห้องครัว <laughs> ก็เหมือนเดิม <laughs> นี่ หนึ่งถุงค่ะ หนึ่งซอง อะไรติดฟัน นี่ปลาร้าจูนหมักเองค่ะ ปลาร้าทะเล หลายปีดีดัก ผักบุ้ง มะเขืออยู่ในถุง คือเพิ่งกลับเข้ามาทุกคนค่ะ ตั้งใจว่าจะกิน ตั้งใจว่าจะอัดวิดีโอ <laughs> แต่ในเมื่อตั้งใจว่าจะทำก้อย แต่ยังไม่ทำค่ะ ก็มันดึกแล้วเนาะ จะไม่ทำ ขี้เกียจทำ อันนี้ผักบุ้งนาที่ซื้อมา มันแก่แล้วนะทุกคน หมายถึงว่าเขาเด็ดแต่ยอดค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร ก็เราอยากกินค่ะ เราก็ซื้อกิน ดูสิคะ หอยเชอรี่ ตั้งใจจะก้อย อุตส่าห์ลวกไว้แล้ว ไข่ต้มสองฟอง คือเวลาจูนนึ่งข้าวเสร็จปุ๊บ จูนปิดแก๊สแล้วจูนก็เอาไข่ลงแค่นั้นค่ะ แล้วเอาฝาคลุม ไม่ต้องไปต้มมันหรอก ความร้อนจะทำให้ไข่สุกเอง ถุงผัก จากคลิปที่แล้ว มะเขือตอแหล อร่อย มะระขี้นก คือจูนนึ่งข้าวทำอะไรเรียบร้อยแล้ว จูนกะว่าเดี๋ยวจูนกลับมา ถ้าจูนไม่ออกไปข้างนอก จูนก็จะทำคลิปกินแล้วค่ะ แต่ว่าจูนออกไป ข้ามถนนไปปุ๊บก็จะเป็นมาคาโดน่าค่ะ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ต จูนตั้งใจจะไปซื้อใบไอ้นี่ค่ะ สะระแหน่ เพราะจูนไม่มี จูนเอามายำใส่นี่ค่ะ หอย แล้วจูนไปซื้อปลา เพราะจูนแพลนว่า วันนี้จูนจะทำก้อยหอยเชอรี่อัดคลิป พรุ่งนี้จูนจะนึ่งปลา จูนไปซื้อปลา 2 ทุ่มครึ่ง เราออกไป 2 ทุ่มครึ่ง แต่อากาศดี จูนไปแวะดื่มที่บาร์โมรอน อากาศมันดี ดื่ม แล้วก็รู้จักคนเนาะ 4-5 ปีรู้จักกัน นั่งคุยกันยาว สามีจูนก็รู้จักเขา ก็เลยยาวทุกคน ข้าวเหนียวอร่อยมาก เพราะนึ่งใหม่ๆ เนาะ จูนนึ่งเสร็จปุ๊บจูนก็ลงไป พรุ่งนี้นึ่งปลา กินอยู่ท้องก็ร้อง มะเขือสด แหนม เนี่ย พริกที่เอามาจากเมืองไทย เหลือรอดค่ะ ผักติดฟัน ที่ไม่รอดจูนก็เอาเข้าช่องแข็งเรียบร้อยแล้ว ถั่วแปบสีม่วง จูนตั้งใจว่าจะทำคลิป จูนต้องทำ <laughs> อันนี้มาจากเวียดนาม แต่เราต้องเอามาล้างหลายๆ รอบ ดับกลิ่นคาวค่ะ เพราะมันเป็นสด จูนก็มาแกะตาออกเอง หอยเชอรี่ทำไม่ดีจะคาวนะทุกคน ต้องทำให้มันดีค่ะ สะอาดสะอ้าน แหนม ไข่ต้มกินดีนะคะทุกคนค่ะ อันนี้จะไม่ใส่ซอสเพราะมันมีปลาร้า ปลาแดกตอน เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมา ไม่ 11 โมงก็เที่ยง ตื่นปุ๊บจูนเข้าห้องครัว เพราะจูนส่วนมาก จูนจะทำอยู่ในห้องครัวมากกว่า คือชีวิตจูนจะอยู่ในครัวมากกว่า <laughs> ทำอะไรเสร็จปุ๊บจูนถึงไปอาบน้ำแต่งตัว เมื่อเช้าจูนตื่นไว 11 โมง ประมาณนี้แหละ 9 โมงครึ่งถึง 11 โมงค่ะ จูนตื่นไวมาก เพราะว่าห้องตรงข้ามยังทำบ้านไม่เสร็จค่ะ ได้ยินเสียงค่ะ ต๊อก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 ตลอด เลยต้องตื่น เพราะช่วงนี้มันยังไม่เข้าหน้าหนาวเนาะ มันเป็นหน้าใบไม้ผลิ เขาก็เลยต้องทำงานก่อนค่ะ ปรับปรุงบ้านทำนู่นทำนี่ก่อน พอเข้าช่วงหน้าหนาวมันทำอะไรลำบากหน่อยค่ะ อากาศมันหนาวแล้วก็เนาะ ฝาหน่อย ใช้เวลานาน เพราะว่า พออะไรทำกับข้าวอะไรเสร็จปุ๊บ หุงข้าวอะไรเสร็จปุ๊บ จุนก็ลงไปแล้วเอาไข่ใส่ไว้ มันก็เลยกลายเป็นสุกค่ะ สุกมากเลย ถ้าเป็นยางมะตูมนี่คืออร่อยเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนค่ะ จากความตั้งใจว่าจะทำก้อยหอยเชอรี่ อัดคลิปดีๆ <laughs> แต่วันนี้เรียลไทม์ กินในห้องครัวแล้วก็ย้ายมานั่งตรงนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันค่ะทุกคนค่ะ อยู่คนเดียวตามปกติค่ะ เพราะว่าคุณสามีทุกอาทิตย์ต้องไปทำงานเนาะ โอเคค่ะ <laughs> คลิปนี้จูนขอลาไปเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายด้วยจ้าเด้อ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ